สวัสดีค่ะ กลุ่มตรวจสอบภายใน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอนำเสนอ การตรวจสอบการรับจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากเงินค่าลงทะเบียน ตามที่กลุ่มตรวจสอบภายใน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีหน้าที่ในการตรวจสอบการดำเนินงานด้านการเงิน และต้องตรวจสอบการรับจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากเงินค่าลงทะเบียน เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องกำหนด จึงได้จัดทำแนวทางการตรวจสอบการรับจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากเงินค่าลงทะเบียน เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานตรวจสอบ และมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบภายในมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องกับการรับเงินค่าลงทะเบียน และการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม สอง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบภายในใช้เป็นแนวทางในการตรวจสอบ เอกสารหลักฐานการรับเงินค่าลงทะเบียน และการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม สาม เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบภายใน ปฏิบัติงานตรวจสอบการรับจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากเงินค่าลงทะเบียนเป็นไปในแนวทางเดียวกัน แนวทางการตรวจสอบ สอบทานโครงการ หลักสูตร และกำหนดการฝึกอบรมที่ได้รับอนุมัติ หนึ่ง หลักสูตร โครงการ ต้องระบุวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาบุคคล หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน กำหนดการฝึกอบรม กลุ่มเป้าหมาย ระยะเวลาที่อบรม สถานที่อบรม ผู้รับผิดชอบ รายการค่าใช้จ่าย และอัตราการเบิกจ่ายต้องเป็นไปตามที่ระเบียบกำหนด สอง ตารางการฝึกอบรม ต้องระบุ วันที่ เวลา วิชาที่อบรม วิทยากร และวิธีการอบรมตามช่วงเวลาที่กำหนด สาม ตรวจสอบหลักสูตรโครงการว่าได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจดังนี้ ส่วนกลาง อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นผู้อนุมัติ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อนุมัติ ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการรับจ่ายเงิน การรับเงินค่าลงทะเบียนฝึกอบรม หนึ่ง ได้ออกใบเสร็จรับเงินถูกต้องครบถ้วน โดยออกในนามผู้สมัครเข้ารับการฝึกอบรมเป็นรายบุคคล หากจะออกใบเสร็จรับเงินในนามหน่วยงาน ต้องให้หน่วยงานแจ้งรายชื่อผู้สมัครเข้ารับการอบรมให้ทราบด้วย สอง ได้นำเงินค่าลงทะเบียนที่ได้รับฝากธนาคารในบัญชี เงินค่าใช้จ่ายในการจัดฝึกอบรมของ ชื่อส่วนราชการครบถ้วนถูกต้อง สาม จัดทำทะเบียนคุมการรับเงินไว้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน สี่ ได้บันทึกรายการรับเงินและนำฝากเงินค่าลงทะเบียนในสมุดบัญชี ทะเบียนที่เกี่ยวข้อง และระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน โดยการบันทึกรายการในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ให้ปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ที่ กค ศูนย์สี่สองสามจุดสาม ทับ ว สองหกเจ็ด ลงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการบันทึกรายการในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ในรหัสบัญชีเงินฝากประเภทกระแสรายวัน ที่สถาบันการเงินต้องประสานกองคลัง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดำเนินการขอเปิด แซด แบงก์ กับกรมบัญชีกลาง จึงจะได้รหัสบัญชีสำหรับบันทึกรายการ
เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ ดังนี้ สำเนาใบเสร็จรับเงิน สมุดเงินสด สมุดเงินฝากธนาคาร ทะเบียนคุมเงินรับฝาก เอกสารการบันทึกบัญชี บช ศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร อาร์ อี
การเบิกจ่ายเงินค่าลงทะเบียนฝึกอบรม กรณียืมเงินเป็นค่าใช้จ่าย เช่น ค่าวิทยากร ค่าพาหนะ เป็นต้น ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ต้องดำเนินการตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่สามารถยืมเงินได้ หนึ่ง สอบทานสัญญาการยืมเงินกับรายละเอียดตามโครงการ หลักสูตรฝึกอบรม หนึ่งจุดหนึ่ง รายการและจำนวนเงินที่ยืมครบถ้วนถูกต้อง เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด วงเงินที่ยืมแต่ละรายการเหมาะสม และตรงกับจำนวนเงินตามโครงการฝึกอบรม หนึ่งจุดสอง ผู้ยืมเงินเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการ หลักสูตรฝึกอบรม และไม่มีเงินยืมรายเก่า หนึ่งจุดสาม ผู้มีอำนาจอนุมัติยืมเงินเป็นไปตามระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สามสิบหก สอง กรณียืมเงินค่าสัมมนาคุณวิทยากร สองจุดหนึ่ง การเบิกจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ การนับเวลาบรรยาย อภิปราย แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ ถูกต้องตรงกับที่กำหนดในตารางการฝึกอบรม และหนังสือเชิญวิทยากร และอัตราการจ่ายเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนด หลักเกณฑ์การจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากร หนึ่ง ชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการบรรยาย ให้จ่ายค่าสัมมนาคุณได้ไม่เกินหนึ่งคน สอง ชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการอภิปรายหรือสัมมนาเป็นคณะ ให้จ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรได้ไม่เกินห้าคน สาม ชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ แบ่งกลุ่มอภิปราย หรือสัมมนา หรือแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม ให้จ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรได้ไม่เกินกลุ่มละสองคน สี่ ชั่วโมงการฝึกอบรมใดมีวิทยากรเกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ ให้เฉลี่ยจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรไม่เกินภายในจำนวนเงินที่จ่ายได้ตามหลักเกณฑ์ ห้า การนับชั่วโมงการฝึกอบรม ให้นับตามเวลาที่กำหนดในตารางการฝึกอบรม โดยไม่ต้องหักเวลาที่พักรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่ม
แต่ละชั่วโมงการฝึกอบรมต้องมีกำหนดเวลาการฝึกอบรมไม่น้อยกว่า ห้าสิบ นาที กรณีกำหนดเวลาการฝึกอบรมไม่ถึง ห้าสิบ นาที แต่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นาที ให้จ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรได้กึ่งหนึ่ง
สองจุดสอง กรณีจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรในอัตราที่สูงกว่าที่กำหนดตามระเบียบ ต้องมีหลักฐานการอนุมัติจากผู้มีอำนาจ อัตราค่าสัมมนาคุณวิทยากร การฝึกอบรมประเภทก บุคลากรของรัฐ ไม่เกินชั่วโมงละ แปดร้อย บาท ไม่เป็นบุคลากรของรัฐ ไม่เกินชั่วโมงละ หนึ่งพันหกร้อย บาท การฝึกอบรมประเภทข และการฝึกอบรมบุคคลภายนอก บุคลากรของรัฐ ไม่เกินชั่วโมงละ หกร้อย บาท ไม่เป็นบุคลากรของรัฐ ไม่เกินชั่วโมงละ หนึ่งพันสองร้อย บาท กรณีจำเป็นต้องใช้วิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์เป็นพิเศษ เพื่อประโยชน์ในการฝึกอบรมตามโครงการหรือหลักสูตรที่กำหนดจะให้วิทยากรได้รับค่าสัมมนาคุณสูงกว่าอัตราตามที่กำหนดก็ได้ โดยให้อยู่ในดุลยพินิจของหัวหน้าส่วนราชการเจ้าของงบประมาณ การฝึกอบรมที่ส่วนราชการจัดหรือจัดร่วมกับหน่วยงานอื่น ถ้าวิทยากรได้รับค่าสัมมนาคุณจากหน่วยงานอื่นแล้ว ให้ส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม งดเบิกค่าสัมมนาคุณจากส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม เว้นแต่จะทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเป็นอย่างอื่น สองจุดสาม ใบสำคัญรับเงินสำหรับวิทยากร ต้องระบุรายละเอียดให้ครบถ้วน ชื่อวิทยากรผู้รับเงิน และวันที่จ่ายเงิน ชื่อหัวข้อการบรรยาย อภิปราย แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ จำนวนชั่วโมง วันที่บรรยาย อภิปราย แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ และอัตราค่าตอบแทนต่อชั่วโมง ยอดเงินรวม แสดงเป็นตัวเลขและอักษร ลายมือชื่อวิทยากรผู้รับเงิน ลายมือชื่อผู้จ่ายเงิน เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ ตารางการอบรม หนังสือหรือสำเนาเชิญวิทยากร กรณีวิทยากรอื่นมาแทนให้แนบหลักฐานการมอบหมาย ค่าตอบแทนและค่าพาหนะ รับจ้างวิทยากร ให้ใช้ใบสำคัญรับเงินสำหรับวิทยากร สาม กรณียืมเงินค่ายานพาหนะ สามจุดหนึ่ง กรณีใช้ยานพาหนะของส่วนราชการผู้จัด หรือยืมยานพาหนะจากหน่วยงานอื่น ให้ตรวจสอบใบเสร็จรับเงินค่าน้ำมันเชื้อเพลิงกับจำนวนเงินที่ขอเบิกต้องเท่ากัน สามจุดสอง กรณีเดินทางโดยยานพาหนะส่วนตัว ต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา ตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ มาตรา ยี่สิบห้า โดยอัตราการเบิกจ่าย เบิกได้กิโลเมตรละ สี่ บาท สามจุดสาม กรณีใช้ยานพาหนะประจำทาง หรือเช่าเหมายานพาหนะ ให้จัดยานพาหนะตามระดับของการฝึกอบรมตามสิทธิของข้าราชการ ตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการโดยอนุโลม เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ หนังสืออนุมัติให้ใช้พาหนะของส่วนราชการ เอกสาร หลักฐานการยืมพาหนะ ใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ใบสำคัญรับเงิน หนังสืออนุมัติให้เดินทางโดยพาหนะส่วนตัว ค่าใช้จ่ายที่ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ เช่น ค่าวัสดุเครื่องเขียนและอุปกรณ์ ค่าหนังสือสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ค่ากระเป๋าที่ใช้บรรจุเอกสารสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม เป็นต้น หนึ่ง ได้ดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบครบถ้วนถูกต้อง สอง มีเอกสารหลักฐานการเบิกจ่ายเงินครบถ้วน เช่น ใบเสนอราคา รายงานขอซื้อขอจ้าง หนังสืออนุมัติ ให้จัดซื้อจัดจ้าง สัญญาซื้อจ้าง ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ รายงานการตรวจรับพัสดุ ใบเสร็จรับเงิน เป็นต้น สาม กรณีมีอัตราการเบิกจ่ายกำหนดไว้ มีการเบิกจ่ายเป็นไปตามอัตราที่กำหนด หนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุด ที่ กค กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว สามเก้าห้า ลงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้การจัดอาหาร อาหารว่างและเครื่องดื่ม และค่าเช่าที่พักสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม หนึ่ง การจัดมื้ออาหาร อาหารว่างและเครื่องดื่ม จำนวนบุคคลที่เบิกค่าใช้จ่ายตามระเบียบข้อ สิบ ดังนี้ หนึ่ง ประธานในพิธีเปิดหรือพิธีปิดการฝึกอบรม แขกผู้มีเกียรติและผู้ติดตาม สอง เจ้าหน้าที่ สาม วิทยากร สี่ ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ห้า ผู้สังเกตการณ์ ต้องตรงกับที่ได้รับอนุมัติ โดยตรวจสอบจากตารางกำหนดการฝึกอบรม และบัญชีลงลายมือชื่อผู้เข้ารับการอบรม ผู้สังเกตการณ์และเจ้าหน้าที่ สอง อัตราการเบิกค่าอาหาร อาหารว่างและเครื่องดื่ม ถูกต้องตามที่กำหนด กรณีเบิกค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มเกินอัตราที่ขอความร่วมมือ ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่ กค ศูนย์สี่ศูนย์หกจุดสี่ ทับแปดสี่ศูนย์ ลงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แจ้งเหตุความจำเป็นประกอบการพิจารณาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจ สถานที่ฝึกอบรม ราชการ เบิกได้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อมื้อต่อคน เอกชน เบิกได้ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อมื้อต่อคน ค่าอาหารในการประชุมเบิกได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อมื้อต่อคน สาม การจ่ายเงินให้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ให้หักภาษี ณ ที่จ่าย ตามประมวลรัษฎากร มาตรา สาม เตระสะ และนำส่งภาษีให้สรรพากรภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนถัดไป ได้ดำเนินการหักภาษีและนำส่งให้สรรพากรถูกต้องครบถ้วนภายในระยะเวลาที่กำหนด สี่ ใบเสร็จรับเงิน มีจำนวนเงินถูกต้องครบถ้วนและมีสาระสำคัญครบถ้วนตามที่ระเบียบกำหนด ห้า การจัดห้องพักเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ระเบียบกำหนด กรณีจัดให้พักคนเดียวได้แจ้งเหตุความจำเป็นประกอบการพิจารณาของผู้มีอำนาจ หก ตรวจสอบใบเสร็จรับเงินต้องมีอัตรา จำนวนห้อง และจำนวนเงินถูกต้องตรงกับใบเสนอราคา เจ็ด ตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าพักตามรายละเอียดการเข้าพัก ฟอริโอ ว่าถูกต้องตรงกับรายชื่อบุคคลที่เบิกค่าใช้จ่าย และมีรายละเอียดได้แก่ ชื่อนามสกุล วันเดือนปี ระยะเวลา จำนวนผู้เข้าพัก เป็นชายครบคู่หรือหญิงครบคู่ กรณีพักเดี่ยวดูตามความจำเป็นและเหมาะสม และอัตราค่าที่พักต่อวันต่อคน เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ ใบเสนอราคา ใบเสร็จรับเงิน รายละเอียดการเข้าพัก ฟอริโอ กำหนดการตารางการฝึกอบรม บัญชีลงลายมือชื่อของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและผู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินแล้ว ได้บันทึกรายการในสมุดบัญชี ทะเบียนที่เกี่ยวข้อง และระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ครบถ้วนถูกต้องตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค ศูนย์สี่สองสามจุดสาม ทับ ว สองหกเจ็ด ลงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ เอกสารประกอบการเบิกจ่ายเงิน สมุดเงินฝากธนาคาร เอกสารการบันทึกบัญชี บช ศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร พี พี ทะเบียนสั่งจ่ายเช็ค ต้นขั้วเช็ค ทะเบียนคุมเงินรับฝาก เสร็จสิ้นโครงการ หนึ่ง ตรวจสอบว่ากรณีมีเงินเหลือจ่าย ได้มีการนำเงินส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ภายใน สามสิบ วัน นับจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรม สอง ตรวจสอบว่าเมื่อได้มีการนำเงินส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินแล้ว ได้มีการบันทึกรายการในสมุดเงินฝากธนาคาร สมุดเงินรับฝาก และในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค ศูนย์สี่สองสามจุดสาม ทับวสองหกเจ็ด ลงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม มีการบันทึกรายการในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สี่ ผู้รับผิดชอบโครงการได้ประเมินผลการฝึกอบรม เสนอต่อหัวหน้าส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันสิ้นสุดการฝึกอบรม เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบ สำเนาใบเสร็จรับเงิน เอกสารการบันทึกบัญชีในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย รายงานรับเงินของหน่วยงาน นสศูนย์หนึ่ง และรายงานการนำส่งเงิน นสศูนย์สอง ถึงหนึ่ง สอบทานกระบวนการรับจ่ายเงิน การกำหนดขั้นตอนอย่างเหมาะสม และเป็นไปตามที่ระเบียบกำหนดดังนี้ หนึ่ง มีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายเงินทุกครั้ง สอง มีการอนุมัติโดยผู้มีอำนาจทุกครั้งที่มีการเบิกจ่ายเงิน สาม มีการแบ่งแยกหน้าที่ของผู้รับผิดชอบ ซึ่งจะต้องไม่ใช่บุคคลเดียวดำเนินการทั้งหมด เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดการทุจริต สี่ การเขียนเช็คสั่งจ่ายเป็นไปตามที่ระเบียบกำหนด ห้า มีการประทับตราจ่ายเงินแล้ว ลงลายมือชื่อผู้จ่ายเงิน และระบุวันเดือนปีที่จ่ายเงินในหลักฐานการจ่ายเงิน หก การรับจ่ายเงินได้มีการบันทึกรายการในสมุดบัญชี ทะเบียนที่เกี่ยวข้อง และระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ครบถ้วน เจ็ด มีการสอบทานการปฏิบัติงานของผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรับจ่ายเงินเป็นประจำ สอบทานระบบการควบคุมภายในของกระบวนการรับจ่ายเงิน มีการกำหนดกิจกรรมการควบคุมที่เพียงพอและเหมาะสมที่จะลดความเสี่ยงที่อาจเกิดผลเสียหายต่อส่วนราชการและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีการปฏิบัติตามระบบการควบคุมภายในดังกล่าวเพียงใดดังนี้ หนึ่ง มีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้แต่ละบุคคลเป็นลายลักษณ์อักษร สอง มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการรับจ่ายเงินโครงการฝึกอบรม รวมถึงการรับจ่ายเงินในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย อย่างเหมาะสม รวมทั้งมีแนวทางหรือคู่มือสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และผู้ที่ได้รับมอบหมายหรือแต่งตั้งถือปฏิบัติ สาม จัดให้มีการควบคุมการรับจ่ายเงินค่าใช้จ่ายจากโครงการฝึกอบรมให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ และกำหนดผู้รับผิดชอบ โดยแบ่งแยกหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจน สี่ มีระบบการจัดเก็บเอกสารหลักฐานการรับจ่ายเงินจากโครงการฝึกอบรมที่ดี สะดวกต่อการค้นหาและการตรวจสอบ รวมทั้งสถานที่จัดเก็บเอกสารและหลักฐานมีความปลอดภัย สำหรับการนำเสนอ การตรวจสอบ การรับจ่ายเงิน ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากเงินค่าลงทะเบียน ก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย กลุ่มตรวจสอบภายในขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ